สวัสดีค่ะ พบกับโมโม่ขายฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมอยู่กับเจ้า Ranger Wildtrak V6 นะคะ คันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวน้องนะคะ อยู่ที่ 1,534,000 บาทนะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งจัดหนักจัดเต็มแต่งชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวโมพาไปชมกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะ ตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันนะคะในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ Wildtrak นะคะ แต่ว่าอยากได้เป็นหน้า Raptor นะคะ ก็จัดไปเลยนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นชุดแต่ง Raptor นะคะ กระจังหน้านะคะเป็น FORD นะคะ มาพร้อมกับตัวกันชนด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะสั่งทำสีดำทั้งคันเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะออกมาดุดันแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ให้แรงม้ามาอยู่ที่ 250 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 600 นิวตันเมตรนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3,000 เนาะ สำหรับคันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ เป็นขับ 4 แบบ part time แล้วก็ full time ด้วยนะคะ limited มาก ๆ เลยนะคะสำหรับไฟหน้านะคะ เราให้ไฟหน้ามาเป็นแบบ matrix แบบ LED นะคะ เป็นไฟลูกแก้วนะคะ สามารถทำงานตามองศาของพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้ารอบคันนะคะ ด้านหน้า 4 จุดนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ คันนี้ก็เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ เป็นคิ้วล้อ Raptor นะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ เป็นยาง high terrain นะคะ แล้วก็แม็กนะคะ เป็นแม็กขนาดขอบ 20 นะคะ เป็นลายเฉพาะของเจ้ารุ่น Wildtrak V6 เลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะคันนี้นะคะโมใส่คิ้วกันสาดมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวกระจกมองข้างนะคะคันนี้เป็น มีกล้องรอบคันให้นะคะ มาพร้อมกับระบบ blind spot นะคะ เป็นตรวจจับรถนะคะในมุมอับเนาะตัวนี้นะคะเป็นราวหลังคาแบบยกสูงนะคะ ก็มีมาให้ครบแล้วนะคะสำหรับ Wildtrak นะคะ เราก็จะมีตัว sport bar นะคะสำหรับใช้งานนะคะ สามารถใช้งานได้จริงเลยนะคะ ดีไซน์ของคันนี้ สำหรับด้านท้ายนะคะคันนี้นะคะเป็นไฟท้ายแบบ LED เต็มดวงนะคะ ก็คือเป็นไฟท้ายตัวท็อปตัวแรงของเราเลยนะคะสำหรับด้านท้ายก็ให้มาเป็นตัวกันชนท้ายแท้นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ท้ายนะคะ 4 จุดด้วยกันนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่มากๆเลยค่ะ สำหรับเจ้า Wildtrak นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว ที่เหยียบด้านท้ายกระบะมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องขึ้นบนล้ออีกต่อไปนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็มีในส่วนของตัวบันไดข้างมาให้นะคะ ใช้สำหรับเวลาคุณลูกค้าขึ้นรถเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ สามารถลุยน้ำได้ 80 เซนเนาะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนิดนึงนะคะ สำหรับภายในนะคะ เจ้ารุ่น Wildtrak V6 นะคะ พวงมาลัยนะคะ เราให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100%เลยนะคะ หน้าปัดดิจิตอลนะคะ ขนาด 12 นิ้วนะคะ หน้าจอกลางก็ให้มาเป็นขนาด 12 นิ้วอีกเช่นเดียวกันนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายได้นะคะ มี Wireless Charger นะคะ มีช่อง USB ให้นะคะ เป็นช่อง USB Type A แล้วก็ Type C นะคะสำหรับเกียร์นะคะคันนี้นะคะ เราให้เป็นเกียร์ e-shifter นะคะ 10 สปีดด้วยกันนะคะ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะคะ ทั้งหมดนะคะ 6 โหมดด้วยกันนะคะ มีโหมดปกติ โหมดถนนลื่นนะคะ โหมดประหยัด โหมดลากจูง แล้วก็โหมดโคลนแล้วก็โหมดทรายนะคะ คันนี้จัดมาให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบรกมือนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าแบบ 100%นะคะ ตัวเบาะนะคะ ภายในคันนี้นะคะ จะตกแต่งด้วย ด้ายสีเหลืองนะคะ แล้วก็สำหรับตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางด้วยกันนะคะ คู่หน้าเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Wildtrak V6 แก้มข้างนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ V6 มาให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Ranger Wildtrak V6 ตัวท็อปคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถรับส่วนลดสูงสุด 150,000 บาทไปเลยนะคะ สามารถติดต่อหาน้องโมได้ที่เบอร์ 094-895-2999 นะคะ หรือว่าสามารถ walk in มาชมรถตัวจริงได้ที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย